สวัสดีค่ะ คุณกำลังอยู่กับนิดใน Pathama Channel ค่ะ ทุกคนค่ะวันนี้ใส่เสื้อแดงแรงฤทธิ์มาเลยนะคะ วันนี้คือวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคมค่ะ และเป็นวันคริสต์มาส Last Christmas โอลิขสิทธิ์เดอเราต้องเลี่ยงลิขสิทธิ์กัน เพราะงั้นไม่ร้องเพลงเดอ ทุกคนค่ะวันนี้เป็นวันคริสต์มาสนะคะ แล้วก็นิด and the gang นะคะ ก็ได้ทำการจัดปาร์ตี้ฉลองคริสต์มาสกันค่ะ and the gang ก็คือแก๊งหนึ่งคนนะคะ แน่นอนค่ะว่าเพื่อนดิฉันค่ะนัดห้าโมงเย็นมาจริงหกโมงค่ะ อะแต่ไม่พูดพร่ำทำเพลงค่ะทุกคนค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ วันนี้เรามาฉลองคริสต์มาสกันใช่ไหมคะ เราก็ต้องมีของกินปาร์ตี้นิดหน่อยนะคะ นี่นี่เตรียมไอ้นี่มาทุกคน นี่น้ำโค้ก น้ำอัดลมสองขวดนะคะ แล้วก็เป็น ขนมนะคะกรุบกริบ ขนมกรุบกริบนะคะ เอาไว้ทานเล่นนะคะ แล้วก็ดัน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  อันนี้เป็นของขวัญนะคะ เอาไว้จับฉลากกันเนาะ คืออย่างนี้ทุกคนเดี๋ยวนี้จะอธิบายให้ฟังนะคะ เล่าเล่นๆกันนะคะ วันนี้เนี่ยเป็นธีมคริสต์มาสเนาะเรามาจับฉลากจับของขวัญกันนะคะ คุณแตงโมเนี่ยเขาก็มีความคิดว่าเอออยากจัดวันคริสต์มาสกันนะคะ ทั้งๆที่พวกเรานะคะเป็นชาวพุทธนะคะ พุทธแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ ไม่มีส่วนไหนเกี่ยวข้องกับพระคริสต์เลยนะ แต่ว่าวันนี้ก็ไม่เป็นไรนะคะ เทศกาลเขาก็คือเทศกาลเรานะคะ เขาฉลองกันมีความสุขเราก็มีความสุขด้วยนะคะ เพราะงั้นนะคุณแตงโมเนี่ยเขาก็เลยบอกว่าเรามาจัดฉลองจับฉลากแลกของขวัญกันในวันคริสต์มาสนะคะ โดยมีเงื่อนไขในการซื้อของขวัญนะคะ ทุกคนก็คือ ของขวัญชนิดนี้เนี่ยจะต้องเป็นของขวัญที่ราคาไม่ต่ำกว่า ห้าสิบ บาท แต่ต้องไม่เกิน หนึ่งร้อย บาท นี่คือเงื่อนไขอย่างที่หนึ่งนะคะ เงื่อนไขอย่างที่สองนะคะก็คือของขวัญชนิดนี้นี่ที่ที่เราจะเอามาจับกันนะคะ จะต้องเป็นของที่พยัญชนะต้นนะคะ เป็นพยัญชนะที่ตรงกับชื่อเล่นของเรา หรือจะเป็นชื่อจริงก็ได้นะคะ ทุกคน ซึ่งเหมือนของนิดเนี่ย นิดก็นอหนูใช่ไหม ของขวัญที่นิดจะเอามาจับนะคะ ก็คือจะต้องเป็นพยัญชนะต้นที่ขึ้นต้นด้วยนอหนูเหมือนกันนะคะ เหมือนคุณพานุวัฒน์เนี่ย เจ้าของร้าน เขากำลังกุ้มอกกุ้มใจนะคะ เพราะว่าเขาไม่รู้ว่าเขาจะเอาอะไรมาจับฉลากนะคะ จับของขวัญกันดีนะนี่ทุกคนค่ะดูธีม คริสต์มาสสีแดงนะคะ สดใสนะจ๊ะ ตอนนี้เราก็รอเพื่อนเราอยู่นะคะ สิ่งที่เราทำในทุกๆครั้งที่มีการนัดชุมนุมกันก็คือการรอเพื่อนนะคะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราทำฉลากรอเอง เดี๋ยวเราจะทำฉลากรอกัน รอเพื่อนๆกัน เพื่อนๆที่มาสายทุกวันทุกเมื่อชื่อวัน นี่ของขวัญที่ฉันนะคะ วางไว้ตรงนี้เลย เป็นของชิ้นแรกนะทุกคนดู นี่เป็นของชิ้นแรกนะคะ วางไว้เลย เราขอกระดาษหน่อยได้ไหมกระดาษนะกระดาษนะเราจะทำฉลากก่อน
เราจะทำตามสัญญา
นี่เห็นไหม ในระหว่างที่เรารอคุณเพื่อนของเรา เดี๋ยวเรามาทำสลากกันก่อนดีกว่า เดอะแก๊งเรามีกันทั้งหมดหกคนนะคะ ทำสลากด้วยความรวดเร็วนะทุกคนนี่ คำนี้นะคะ ลายมือก็คือสุดๆเลยนะคะคนนี้ใจดีที่สุดน้องไม้นะคะนี่ อ้วนที่สุดดิฉันเองค่ะแล้วก็นี่ ผู้ชายหนึ่งเดียวค่ะก็คือคุณเจ้าของร้านนะคะ สายที่สุดค่ะใครไปไม่ได้ค่ะคุณนายแตงโมค่ะ แล้วก็สุดท้ายค่ะ อายุน้อยที่สุดนะคะก็คือน้องพิมพ์นั่นเองค่ะ โอเคพันเลยพันพันพัน อ่ะยากแล้วทุกคนยากแล้วยากแล้ว ฉันทำเล็กไปปะเนี่ย จริงๆวันนี้มันเป็น meeting แบบจับฉลากกันสนุกสนานนะคะไม่ใช่การจับฉลากเพื่อแบบอู้ยชิงเงินรางวัลใหญ่โตบ้านหนึ่งหลังพร้อมรถหนึ่งคันอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ใช่แบบนั้นนะคะเราก็มีเทศกาลอะไรเราก็อยากจัดกับเขานะคะดังนั้นนี่มันก็คือการเป็นอีเวนต์อีเวนต์หนึ่งนะคะอีเวนต์สนุกสนุกเนาะ จริงๆมันก็แค่การจัดขึ้นเพื่อหาเรื่องมาสังสรรค์กันแค่นั้นละค่ะไม่ได้มีอะไรไปมากกว่านั้นเลยนะคะนี่ แล้วตลกมากนะตลกคืออะไรตลกคือเพื่อนนะมีทั้งหมดมีแค่นี้นะทุกคน ได้แล้ว เดี๋ยวหาถ้วยมาใส่ ใส่ไปเลยใส่ไปเลย อ่ะเดี๋ยวเราไปรอเพื่อนก่อนนะคะจังหวะนี้เราก็เตรียมของเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเหลือรอเพื่อนค่ะ นี่ทุกคน
ทุกคนใช้ได้ ไม่เกี่ยวกับผู้หญิงผู้ชาย
คุณแตงโมมาเข้ามาแล้วไหนดูซิให้ทายหน่อย ทายหน่อยไหนคะของจับฉลากคุณ บอกคุณสมบัติหน่อยซิมันคือยังไง
ถ้าบอกก็รู้สิ ใช้ได้ทั้งชายและหญิง
แค่นั้นเลยเหรอแค่นั้นเลย
ไม่เกี่ยงกับเพศ
นี่ ไม่เกี่ยงกับเพศใช้ได้ทั้งชายทั้งหญิงและนี่ของคุณ เชงโม เขาบอกว่าใช้ได้ทั้งชายทั้งหญิงนะคะ อ๋อ <laughs> แบบนี้เราต้องเปลี่ยนฉลากแล้วมั้งเนี่ยเขาทำฉลากไว้ไงคะ สายที่สุด
อะไร
ทำฉลากไว้สายที่สุดแต่ประเด็นคือคุณเข้ามาแล้วอ่ะ เขาไม่ได้มาสายด้วยอ่ะ ถ้างั้นทุกคนค่ะรู้สึกว่าจะมีคนมาร่วมงานเยอะนะคะเพราะงั้นเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนฉลากดีกว่าเนาะถ้างั้นอ่ะเปลี่ยนเป็นหมายเลขไหมถ้างั้น
เขียนชื่อเลยก็ได้
ชื่อเหรอ
เออพอจับชื่อเออชื่อรู้ชื่อปุ๊บแล้วก็
อ้าวอย่างนั้นก็ได้นะคะเอามาใหม่ถ้างั้นมา เพราะว่าเหมือนคนจะมาเยอะกว่าที่คาดการไว้นะคะ ทำใหม่แล้วค่ะทุกคนค่ะ เหมือนว่าจะมีคนมาเพิ่ม พันใหม่พัน
พันใหม่
พันพันพันอ่ะพันช่วยกันค่ะพันช่วยกัน เรียบร้อยค่ะทุกคนทำเสร็จแล้วค่ะ เหลือก็รอเพื่อนๆนะคะ พิมพ์มานี่หน่อยแนะนำตัวหน่อยทุกคนคะ ในเทศกาลคริสต์มาสนะคะนี่ก็อยากแนะนำตัวนะคะนี่น้องสาวเพื่อนนิดเองค่ะน้องพิมพ์ค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้วันนี้มาเต็มเหนียวเลยนะคะ
วันนี้เป็นกวางน้อย
คอนเซ็ปต์คือกวางน้อยเหรอคะ
ใช่ค่ะ กวางน้อยถึงตัวจะไม่น้อยก็ตามนะคะ
<laughs> แต่คอนเซ็ปต์คือกวางน้อยนะคะ
ใช่แต่ก็อยากเป็นกวางน้อยของใครสักคน ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ
อันนี้ของขวัญ
อันนี้ของขวัญ
โอเค ก็คือห่อถุงดำมาเลยนะคะอันนี้ไม่ใช่แบบพิสูจน์หลักฐานอะไรนะคะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเอาไว้ก่อนนะเออ
สู่หลักฐาน เดี๋ยวเอาแดงซ้ำใดแล้วเนี่ย
เห็นมั้ยเนี่ยเพิ่งเห็น เด้งกูนันอีก พิมพ์จัดการเร็วพิมพ์
มันไม่แดงเข้าใจไหมลิปมันเป็นสีส้มอ่ะ
พิมพ์ จัดการเอาแดงๆหน่อยเอาแดงๆหน่อยพูดถึงเรื่องทิชชู่หน่อยเร็วเอาไม้ไปด้วยสิเออ
ทิชชู ทิชชูมันเป็นภาษาวิทยาศาสตร์เขาเรียกทิชชูนั่นแปลว่าเนื้อเยื่อ มันทำจากเยื่อกระดาษ เยื่อไม้หรือเปล่ามันก็เลยแบบ เรียกว่าทิชชูนะนะเพราะกระดาษทำจาก ไม้ใช่ไหม
มาค่ะทุกคนสาระดีๆนะคะในวันคริสต์มาสนะคะ ทุกคนค่ะหลังจากที่เรากินอิ่มแล้วนะคะเราก็จะจับฉลากค่ะเป็นอีเวนต์สำคัญนะคะของงานคริสต์มาสในครั้งนี้นะคะโดยเราจะเริ่มจากคนที่ เป็นเจ้าของเป็นแม่งานวันนี้นะคะให้เกียรติจับก่อนนะคะ เอานะเอานะ
คือหนูจับแล้วหนูก็ต้องได้ของคนนี้เลยใช่ปะ
ใช่
หนึ่งสองสามพี่นีนค่ะ
เย้
แล้วถือเย้
ดิฉันบอกเลยนะคะว่าของที่ได้ครั้งนี้เนี่ยใช้ได้หมดทุกเพศทุกวัยนะจ๊ะ
ได้กล่องใหญ่มากใหญ่เหมือนตัวหนูเลย
อันนี้ก็คือของเนี่ยมีคำนำหน้าชื่อก็คือเป็นชื่อพี่นะคะเป็นนอหนูเหมือนกันนะคะนี่ค่ะมอบนะคะมอบค่ะ
ใช่ค่ะน้อง ขอบคุณค่ะปรบมือค่ะ
แกะเลยไหมหรือยังไงหรือหรือเรา
เดี๋ยวค่อยแกะพร้อมกัน
อ่ะเดี๋ยวค่อยแกะพร้อมกันนะคะต่อไปเป็นดิฉันนะคะ นี่จับเลยจับเลยทุกคน ได้ของคุณใหญ่ ไหนคุณใหญ่มา
อันดับแรกเป็นเป็นถุงผ้ารักโลกนะครับ
ถุงผ้ารักโลกเขาบอกถุงผ้ารักโลกค่ะและก็
อันดับที่สองข้างในใช้ได้ทุกเพศทุกวัย
ใช้ได้ทุกเพศทุกวัยโอเคขอบคุณค่ะ
ใช่ครับ ได้ยี่สิบปีนะครับ
ยี่สิบปีเลยเหรอขนาดนั้นเลยขอบคุณค่ะนี่ได้ของคุณใหญ่นะคะนี่
ใช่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 
ต่อไปนะคะเป็นคิวคุณใหญ่จับเลยแถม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 เปิดเลยค่ะ
ได้พี่ขวัญ
แตงโมครับแตงโม
ของแตงโม แตงโมอธิบายเนี่ยของตัวเองเป็นยังไง
ใช้ได้ ทุกเพศทุกวัย
อีกแล้วเหรอเหมือนกันเหรอทุกเพศทุกวัยแล้วมีเสียงด้วยเอามอบเลยค่ะนี่
เอาไปใส่ประโยชน์สูงสุดเด้อ
ใช้ประโยชน์สุดๆแตงโมจับเลยจับเลย ของใคร อันไหนคะของคุณไม้ อันไหนอธิบายของตัวเองหน่อยได้ไหมคะ
ก็ใช้ได้ทุกเพศทุกวัย
อีกแล้วเหรอ
ผู้ผู้ผู้ใหญ่ใช้ได้ผู้เอ้ยอะไรวะคนไม่ ใช้ได้เด็กใช้เด็กใช้ดีค่ะมีหลายอย่างอยู่ในนี้ค่ะ
เอ อเอา โอเค
คุ้มค่ะคุ้มค่ะ
มอม้าใช่ไหม
มามาค่ะ
มอม้า
ประเด็นน้องเลือกให้
น้อง <laughs> ไม่ได้คิดเองอ่ะโอเคมอคือแตงโม ต่อไปต่อไปใครใครจับต่อใครจับต่อเอาคุณไม้จับเลย
ของเขานะ
เปิดเลยเปิดเลย
เปิดเลย ได้ของ
ได้ของเพื่อนเองค่ะ
ของเพื่อนเหน่งจริงๆด้วยไหน
โอ้ย
คนเก็บ
อ่ะขอมอบให้วันนี้ทั้งคืน
ขอบคุณค่ะ เกี่ยวอะไรเดี๋ยวนะถามก่อนว่าเกี่ยวอะไรกับเหน่ง
เกี่ยวอะไรกับหนูอ่ะ
หอหีบนำหน้า
หอหีบนำหน้าคือ อ๋อโอเคค่ะ
อันนี้นายของมีขวัญมาจาก
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้เหลือแค่สองอันเลยนะเหลือของพี่ขวัญกับของน้องพิมพ์ใช่ไหม
เหลือของน้องพิมของพี่ขวัญ
ก็หนักบอก
ใคร ของพี่ขวัญจริงด้วย ของพี่ขวัญก็คือรู้เลยขอไข่นะคะนี่ขึ้นต้นด้วยขอไข่เห็นไหมคะ
จะได้มี
มันคือไข่
มัน
พอดีจะไปกินตรงมามา
เออแค่นั้นเลยเหรออธิบายแค่นั้นเลย
ดีต่อสุขภาพ มากกว่าวิตามินซี A B C ถึงสิบ
อิ่มอิ่ม
ขอบคุณ
อิ่ม
เพิ่ม
ครับ
อิ่ม
พลังงาน กินแล้วพี่ขวัญจับพี่ขวัญไม่ต้องจับแล้วจับแล้ว
แล้วต่อไปพี่ขวัญก็คือคนสุดท้ายแล้วคนสุดท้ายมอบเลยมอบเลย
เราไม่เป็นเวที
อาจับพอเป็นพิธี
อุ้ยเป็นโรคไทยเนาะนี่
และ
ตื่นเต้นจังเลยตื่นเต้นจังเลยตื่นเต้น
ต่อจากนี้
โอ้ยรุ่นแห้งมีความปวดท้องมาหลัง รุ่นแห้งค่ะ
เป็นของ
คือใครวะ พิม
น้องพิมพ์
โอ้ยตื่นเต้นจังเลยค่ะพี่ขวัญ
อันนี้คืออะไรคะไหนอธิบายของตัวเองหน่อย
ของชิ้นนี้นะคะขึ้นต้นด้วยพอพาน
อืม
แล้วก็
อ๋อฮะ
ด้วยความที่ว่าหนูเอาซื้อตามบุคลิกตัวเองเป็นคนที่แบบว่าทำให้คนอื่นแบบ
อืม อือฮึ
อ๋อเปิดเปิดเปิด
ว่า สุขใจเย็นสบายก็เลย
อ่า
เรากินโอ้ยไม่เคยกินในสมองน้อง
มอบสิ่ง
อันนี้
เอ๊ะ
เอ๊
มาแกะพร้อมกัน
ของพี่ก็คือนอนหนูเอาเลยเอาเลย
ใช่โซจูเป็นสมัยเนาะ เขาบอกว่าเวลาเปิดของขวัญ
โมน็อก
เนาะ
มันคืออะไรมันคืออะไรนอหนูนอหนู
ยัก
แม่มาชิม
อย่างแง้มอย่างแง้มอย่างแง้ม
ฉันรู้แล้ว นอนหนูเนี่ยเป็นประโยชน์มากเลยค่ะทุกคน
ใส่ได้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่นะคะผู้หญิงผู้ชายได้หมดค่ะ
พอค่ะ
น้ำตา
โอ้โห
เห็นไหม
นอนหนู
ใช่ไหม
อ่าเออ
น้ำตาล ไอ้น้ำตาล
อันนั้นอันนี้โอเคเลยแต่อันนี้
น้ำตาลทราย
น้ำตาลสดน้ำตาล
เอาไว้
แล้วแบบว่ามีน้ำตาลปี๊บ
ปี๊บ
น้ำตาลปี๊บเว้ย
ขอบคุณนะคะที่ทำให้เด็กๆได้กินของหวาน เราเราก็ขอบคุณที่เห็นหนูเป็นคนหวานหวาน หนูได้น้ำได้น้ำตาลน้ำหวานโอ้โหขอบคุณ
น้ำตาลสดน้ำตาลปี๊บน้ำตาลทราย
ค่ะ
ของให้ต่อนี่นี่นี่
ของใครต่อของใครต่อ
นี่อันนี้ค่ะของพิสูจน์หลักฐาน
อ่าของน้องไม้ก่อนอันน้องไม้ก็คือไม่ต้องเปิดเลยนะคะอันนี้ของเพื่อนเหน่งก็คือ
เจ๊
แปดบวก
เฮ้ยสิบแปดบวก สิบแปดบวกเนี่ยเฮ้ยตัดออก
มือเอา
มันนอนหนู
โอเค
ก็คือตอนนี้เราจะเบลอร์ทั้งหมดนะคะ
สุดยอดมาก
รู้แล้วนะคะตัวนี้ก็คือรู้เลยนะคะอ่ะต่อไป
เล่า
ไหนของเหน่งได้อะไรคะ
ขอไข่ ขอไข่
ได้ไข่ครับขาหนึ่ง
หนึ่งค่ะพรุ่งนี้จะไปทำอะไรกิน
ต้มมาม่าครับ
เย้พรุ่งนี้กินมาม่า
กับน้ำซุป อ่ะต่อไปต่อไป
พิสูจน์หลักฐานของ
ของปอขวัญนะคะ
อาแกะ
ก็คือต้องขึ้นต้นด้วยพอพานใช่ไหมอ่า
ใช่
วายนำ
โอเค
นั่งลงนั่งลงแกะ
มันมันเป็นถุง
เอาถุงดำไปใส่ขยะได้ต่อค่ะ ใช่
ของชิ้นนี้ก็คือ
โอ้มันก็คือ
พัดลม
โอ๊ย
ยู เอส แฟน
ยู เอส บี แฟนค่ะ
อ๋อเป็นพัดลมนะคะเอาไว้เมืองไทยเมืองร้อนนะจ๊ะถูกต้องนะถูกต้องนะตามกฎ
เพราะว่าผมเตรียมไฟดับ
แกะแกะ
เราเลยนะ
บ่อย
แกะเออได้ใช้อยู่ไม่ใช่ขวัญนี่
เออ เห็นไหมสามีได้นะคะแต่ว่าภรรยาเป็นคนใช้นะคะต่อไปต่อไปค่ะใครจะเป็นคนแก่คุณแตงโมไหม
แกะเลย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 
คุณแตงโม แตงแตงโมนี่ได้ของใครนะ
ดินสอสี
ได้ของพี่ไม้
ไม่
อ๋อได้ของน้องไม้ต้องคือตรงเป็นมอม้านะจ๊ะมา
ชิ้นแรกชิ้นแรกชิ้นแรก
ชิ้นแรกมาเลยมันหลายชิ้นเลยเหรอ
ไม้แขวนเสื้อ
ได้ใช้ประโยชน์อยู่นี่ไม้
ก็
ไม้หอ
หอ ม
ม
สร้างสรรค์มากเลยนะคุณเนี่ย
อันนี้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 
อันนี้อันนี้ มอมอ
มอมอ
หมดแล้ว
ถูกต้องนะเนี่ยคุณเนี่ยตรงเลยนะเออ
นี่นี่อันนี้เหลือเดียว
ค่ะตรง
ถูก
เหลือ
แล้ว
ต้องอ่ะต่อไปค่ะต่อไปเป็นของคุณใหญ่นะคะอ่ะคุณใหญ่แก่เลยค่ะของคุณใหญ่ก็ได้ของแตงโมนะก็คือจะต้องขึ้นต้นด้วยตอเต่าใช่ไหมเออ
ทูบหอมสอสี
เออ
อะไรอ่ะ ตะเกียบ
ตะเกียบ
แตงโมเกียบ
เอาไว้ใช้
เออเอา
แตงโมก็คือตเต่าตะเกียบ
นี่นี่ดู ดูดูมีอะไรด้วยมีเงิน
ไหนไหนไหน
มันห้าสิบมันสี่สิบเก้าไงก็เลยใส่ไปบาทนึง
อ๋อก็เลยใส่เงินไปอีกนะคะ
ก็ห้าสิบพอดี
อ๋อ
ฉันก็นึกว่าโมบายหรืออีหยัง
สุดยอดสุดยอดนะครับ
คุณใหญ่พรุ่งนี้คุณใหญ่ต้องมากินมาม่ากับคุณเหน่งนะใช้พอดีเลย
ไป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 น้ำกันได้
ใช่ใช่ใช้ด้วยกันได้นะ
ต้องพกไปด้วย
เดี๋ยวตะเกียบมาฝากไว้นี่แหละครับ
เออ
ถ้าแบบต้องการความหวานก็เติมน้ำตาลได้
เออก็เติมไปอีกเติมไปอีกเติมความหวานอีก
เออไปด้วยกันได้สามคนเราคนอื่นไม่ต้องกิน
เฮ้ยกินได้อยู่
ไปด้วยกันได้นะคะ
กินได้อยู่เอาเอาไม้หอมใส่แล้ว
นะจ๊ะเหลือของฉันของฉันไหนมามาหน่อยอ่าเดี๋ยวของ
กินอะไรอ่ะ
ของนิดอันนี้เป็นของคุณใหญ่นะคะไหนใช่ไหมนี่ผ้านี้ให้ด้วยใช่ไหมอ๋อให้ให้ด้วยให้ด้วย
ยำยำ
ตื่นเต้นมากเลยค่ะ
เต้นมากเลยนะคะมันคือ
เมื่อกี้ยำยำ
มาใส่พัดลมนะ
เฮ้ย นี่สินะที่เราจะต้องไปด้วยกันได้มันคือ
ยำยำ
แก้ว
โอ้เอาไปกินน้ำมือ
เอ๊ะเพราะว่ากินเสร็จเอาไว้กินน้ำเหรอ
เอาไว้กินน้ำกินน้ำพรุ่งนี้พอดีนะคะโอ้โห
เกี่ยวแล้ว
ตบมือค่ะ
ขอบคุณขอบคุณคุณใหญ่มากเลยนะคะขอบคุณค่ะ
เกี่ยวยอยักษ์ตรงไหนอ่ะ
ได้ถุงผ้ากลับด้วยนะคะ
อุ้ยผ้าจะออกใหม่ด้วยนะเนี่ย
อ่า
Limited Edition นะคะมา
อะไรเนาะ
เสร็จแล้วค่ะทุกคนในระหว่างนี้เราก็กำลังจะไปดื่มกันต่อนะคะหรือไม่ก็กลับบ้านสำหรับวันนี้นี่ก็คือสนุกสนานมากเลยนะเป็นอันนี้เป็นครั้งแรกเลยนะที่พี่มาปาร์ตี้คริสต์มาสเพราะว่าพี่เป็นไทยพุทธร้อยเปอร์เซ็นต์
อ๋อ ส่วนน้องนะคะก็เป็นคริสนะคะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์
เป็นคริสร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะถ้าคุณชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ค่ะที่สำคัญค่ะอย่าลืมกดกระดิ่งกิ๊งๆด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆค่ะสำหรับวันนี้นิดน้องพิมพ์แล้วก็ทุกๆคนนะคะขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย